อ่า กินกุ้งเต้น
มาเด้อพี่น้องกินข้าวกุ้งเต้นตำบักหุ่ง กินข้าวเที่ยงนำกัน
ย่างลงไปใส่ตุ้ม สามสิบนาทีเท่านั้นละได้กินบ่อืด แนวกินแนวอยาก กินบ้านนอกเลย แต่แนวบ้านนอก แกงปลาใส่ไข่มดแดง ก้อยกุ้ง กุ้งเต้นตำบักหุ่ง มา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 กินนำกัน
ปิดน้ำก่อนน้ำล้น นี่ก็ป่าบักนาวสวนบักนาว กำลังงอก กำลังงอกกำลังงาม เด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> เตรียมกล้าลงปลูกยางนาเด้อพี่น้อง ให้ ย้ายโคกเห็ด มาหาลูกหาหลานเรา ปลูกแล้วมีเห็ดเกิดนำก้น ให้ลูกให้หลานเราได้กินเห็ดกิน เพี้ยกำลังงอกงาม งามโอ้ยงาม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  กำลังงามเลยพี่น้องเด้อปลูกแล้วแล้วนี่เห็ดตามหลังมา อยากได้เสียเห็ดลงให้พร้อม ก็มีเด้อ ปลูกแล้วแล้วซ้ำย้ายโคกเห็ดมาหาลูกหาหลานเราพร้อม กำลังงามกำลัง แตกกำลังงอก ปลูกให้ลูกให้หลานเราได้กินเห็ด โอ้งามงามงามพี่น้อง กำลังเพาะอีกเดือนสองเดือนเด้อพี่น้องเด้อ ลงปลูกลงนั่นได้แล้ว ต่อไปหันละ ยางนาเฮางามก็คือย้ายโคกเห็ดมาหาลูกหาหลานเฮา งามหลายงามหลาย เอาคลิปนี้เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าเดี๋ยวสิถ่ายลงเมืองใหม่เด้อ อย่าลืมกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ